สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะพี่ฟ้านะคะและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อมจ้า ใช่แล้ว
วันนี้ก็อยากจะแบบว่า เอ้ย เอารถเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลยนะคะ
สดๆร้อนๆเลยค่ะรถเป็นรถครอบครัวเนาะวันนี้
ถูกต้อง ใช่ค่ะ วันนี้ขอเป็นรถครอบครัวนิดนึงนะคะ
ค่ะน้องอ้อม
เผื่อแบบว่าถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยกำลังมองหารถครอบครัวอยู่คันนี้สองคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะอ่ะ
จ้า อ่ะเรามาเริ่มเลยนะน้องอ้อม
ดูสเปคกันเลย ใช่ค่ะ ดูสเปคกันเลยนะคะ
มาเริ่มเลยค่ะกับ Toyota Sienta นะคะเครื่องยนต์ 1.5 ปี 2017 ตัว V ตัวนี้ท็อปสุดค่ะน้องอ้อม
จ้าพี่
เนาะ มากับราคา 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องพี่
ค่ะน้องอ้อมเนาะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่มองหารถครอบครัวนะคะตัวท็อปประตูก็ไฟฟ้าเนาะ
ใช่ประตูสไลด์ไฟฟ้า
เปิดเข้าออก สบายมากเลยค่ะปลอดภัยด้วยเนาะมาสำหรับคันนี้เลยค่ะน้องอ้อม
ค่ะ อ่ะ
จ้ะ
ดูเลยนะคะ ดูที่กระจังหน้าของเขานะคะ กระจังหน้า
ค่ะ
เป็นแบบโครเมียมนะคะ
ใช่แล้ว
ไฟหน้าเป็นแบบ
อ้าว
LED นะคะ
ใช่แล
คัน้นี้
วค่ะ
นี่เห็นไหมคะ ล้อแม็กสุดมาแบบว่าคร่บคันมิชลินด้วย
ใช แม็กโรงงานค่ะ
ใช่ ล้อเป็นล้อมิชลินอย่างดีนะคะ
มิชลินถูกต้อง
กระจก มองข้างนะคะ นี่มีไฟ
ไฟเลี้ยวก็เป็น LED เหมือนกัน
เลี้ยวด้านข้างใช่ค่ะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ
ใช่ค่ะอ้าวดูนี่ค่ะด้านหลังเนาะ
อ่ะนี่นะคะไฟท้าย เห็นไหมมันดูโฉบเฉี่ยวเนาะ ปกติแล้วจะเอ้ยเป็นเหลี่ยมๆอะไรอย่างงี้แต่นี้มาแบบแนวแบบ
ใช่ค่ะน้องอ้อม ใช่สไตล์เนาะ
โฉบเฉี่ยวมีสไตล์นะคะ
เซียนต้าก็จะเป็นนิดนึง
นี่สัญลักษณ์เซียนต้านะคะ ตัว V
ตัว V ใช่ นี่ดูด้านหลังนะคะ
ชัด
ที่ใส่สัมภาระ
ถูกต้อง
วางของได้เยอะค่ะถ้าลูกค้าถ้าคนนั่งน้อยก็สามารถพับเบาะแล้วเก็บของได้เลย
ใช่พับเบาะเก็บของได้เนาะคันนี้
ใช่ แล้วก็คันนี้นะคะจะมีกล้องมองหลังด้วย สำหรับตัวท็อปต้องบอกเลยว่าออปชั่นเต็มจริงๆเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อค่ะว่าภายในมันจะหรูหราขนาดไหนเนาะ
พอเข้ามาทางด้านในนะคะ
ค่ะน้องอ้อม
ทางลูกค้าจะเห็นได้เลยว่ามันเป็น
ออก two-tone เนาะ
ออก two-tone ใช่พี่
ใช่ค่ะน้องอ้อม
ดำตัดน้ำตาลหน่อยๆเนาะนี่เห็นไหม
ใช่ ข้างประตูก็เหมือนกันแล้วเข้ามาภายในก็เหมือน่กันภายในก็เช่นกันค่ะ
ใช ใช่ค่ะคอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านดู
เป็นสีดำนะคะแล้วก็จะมีตัวสีเงินเนาะตรงกลางนะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะตัดมานิดนึง
ตัดนิดนึงให้มันดูแบบว่า มีอะไร
ใช่ค่ะ
เนาะเรียบหรูดูดีมากสำหรับคันนี้นะคะ
อันนี้เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะนี่ลูกค้าสามารถอันนี้ได้เลยนะ
ค่ะ ใช่ รับโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยใช่ไหมน้องอ้อม
ใช่ใช่ค่ะพี่พวงมาลัย multifunction อยากจะรับโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะสำหรับ
ใช่ ถูกต้องใช่ค่ะ
รถคันนี้ถือว่าออปชั่นคุ้มเนาะที่ด้านหน้าเนี่ย มีที่วางของที่จะค่อนข้างเยอะมานิดนึงเนาะเพราะก็ให้มาเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะเห็นไหมคะมีที่วางกอง้วางแก้วมี่ทั้งฝั่งที่นั่งแล้วก็ที่นั่งคนขับก็มีนะคะ
ใช่ ที่วางแก วใช มีครบใช่ไหมคะน้องอ้อม
มีครบเลยค่ะพี่
ต้องบอกว่าสภาพภายในนี่ใหม่มากจริงๆค่ะสำหรับรถคันนี้เนาะน้องอ้อมเนาะ
ใช่ ตัวเบาะเองนะคะก็เป็นเบาะหนังเป็นตัดน้ำตาลด้านในนะคะแล้วก็เป็นตัดตะเข็บน้ำตาลหน่อยนึงเนาะตัดเพื่อความแบบว่าดูให้รถมันดูสปอร์ตดูมีระดับมากขึ้นนะคะเกียร์ออโต้
ค่ะ เบาะหนัง ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะมีออปชันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวดู
เป็นประตูสไลด์นะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัว V ค่ะก็คือตัวท็อปของตัวท็อปสุดของ Sienta นั่นเองเนาะภายในตัวเบาะด้านหลังอะค่ะก็จะเหมือนด้านหน้าเลยค่ะเป็นสี two-tone เนาะเป็นน้ำตาลตัดดำค่ะก็ต้องบอกเลยว่ามันสวยเนาะน้องอ้อมเนาะแล้วก็ออกแนวสปอร์ตจริงๆค่ะภายในก็ไม่ได้แคบเลยนะคะกว้างแล้วก็นั่งได้สบายมากๆเลยสำหรับอย่างฟ้านั่งก็บอกว่าสบายจริงๆแล้วตัวนี้ก็จะมีจอด้วยสำหรับคนนั่งหลังนะคะนี่ตัวจอ
ใช่ค่ะ
ระบบสัมผัสเหมือนกันเลือกได้เลยฟังก์ชันดูหนังฟังเพลงขนาดหน้าจอก็จะอยู่ที่ประมาณ 6.8 นะคะสำหรับตัวจอด้านหลังอันนี้เนาะแอร์ก็จะมีแอร์แถว 2 ด้วยค่ะ นี่ตัวแอร์ เลือกระดับได้เลยว่าจะเอาแรงขนาดไหนเนาะมองไปแถว 3 นะคะแถว 3 ก็ยังสามารถนั่งได้อีกเนาะไม่ได้แคบนะคะแถว 3 ก็กว้างอยู่เนาะนั่งได้คือนั่งได้สบายอะค่ะ
เป็นประตูสไลด์
น้องอ้อมผ่อนอยู่เท่าไหร่นะลืมบอกลูกค้าไปเลย
ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆละกัน 9,000 ถึงหมื่นต้นนะคะสำหรับรถคันนี้ถ้าลูกค้าอยากได้งวดที่เยอะขึ้น
ใช่ค่ะ ใช
ผ่อนก็ถูกลงนะคะกับรถคันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่าอีกคันหนึ่งก็เป็นตัว
่ ใช่
ที่แบบเอ้ยหลายๆคนก็ตามหาเหมือนกันนะคะ
สำหรับคันนี้เรามาต่อกับ Toyota Fortuner นั่นเองใช่ไหมคะน้องอ้อม
ใช่ค่ะพี่ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner เครื่อง 3,000 นะคะตัว
ใช่แล้วค่ะ
V ราคาเนี่ยอยู่ที่ 729,000 บาทเนาะ
<laughs> ใช่แล้ว
ราคาอยู่ที่ 729,000 บาทนะคะใช่ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ
เท่านั้นค่ะ
13,000 ละกันอาตีให้ 12,000 13,000 นะคะประมาณนี้เลยนะจ๊ะปี
ใช่แล้ว
15 นะดอกเบี้ย 2.79 ค่ะรีบมาเลย
2.79 เองเหรอคะน้องอ้อม
ใช่ค่ะ 2.79 รีบมาเลยนะคะ
ถูกมากๆเลยค่ะ
2.79 นะ มา
สำหรับคันนี้เนาะ
ใช่ไปดูกระจังหน้ากันเลยดีกว่านะคะสำหรับกระจังหน้าโครเมียมเนาะ
กระจังหน้าโครเมียมค่ะ กระจังหน้าโครเมียมโลโก้ของเขาบ่งบอกอยู่แล้วว่าโตโยต้านั่นเองน้องอ้อม
ใช่ ไฟหน้ามีฮาโลเจนนะคะแล้วก็เป็น LED นิดหน่อยเนาะตัวนี้เนาะตัดความมีการตัดกันให้ไฟแบบว่ามีความคมชัดมากขึ้นนะคะมีไฟตัดหมอกนะคะ
ใช่ค่ะน้องอ้อม ค่ะ ค่ะ ครบแล้ว
กรอบเป็นโครเมียมนะ
แต่งด้วยโครเมียมค่ะ
ใช่มาตัวนี้ล้อแม็ก
อ้าว
เหมือนกันล้อแม็กจากศูนย์นะคะโตโยต้ามีกระจกข้างนะมีไฟ
ใช่ค่ะ มีไฟเลี้ยวครบค่ะอยู่ด้านข้างกระจกเลย
เลี้ยวข้าง มี คิ้วสวยมากมา
คิ้วกันศาสตร์
คิ้วกันศาสตร์กันพุ่งกันอันนี้ไว้เนาะแล้วก็นี่ดูมาเรื่อยๆมือจับโครเมียม
มือจับ โครเมียมค่ะ
ตัดกับสีรถ
สำหรับคันนี้จะมีบันไดด้วยเนาะต้องบอกเลยว่าบันได
มี แอร์ราวด้านบน
ออปชั่นครบจริงๆน้องอ้อมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสภาพนี่ยังใหม่มากนะที่เหยียบเนี่ยบันไดเนี่ยเพราะว่าสภาพแบบถ้าใช้งานบ่อยๆอ่ะมันจะเป็นร่องรอยถลอกเยอะค่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันแทบจะไม่มีเลยจริงๆเนาะตัวไฟด้านหลังก็นี่เลยประมาณนี้เนาะออกโดดเด่นชัดเจนใช่ไหมคะน้องอ้อม
ใช่ ใช่พี่
ดูด้านหลังเลยค่ะ ที่เก็บห้องเก็บสัมภาระต้องบอกว่าแทบจะเรียกว่าใหม่ได้เลยน้องอ้อมเนาะ
ค่ะดูพวกน็อตดูพวกรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ที่เดิมนะดูตัวยึดอาร์คอยู่ใช่ยังไม่ไขพี่ยังไม่ไขใดๆทั้งสิ้น
ยังอยู่ใช่ค่ะ ยังไม่มีได้ไขเลยเนอะน้องอ้อมเนาะ ใช่ต้องบอกว่าสวยเลยค่ะภายในสำหรับลูกค้าที่ชอบออกดุๆนิดนึง
อะไร ใช่ดุดันใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งข้อดีของเขาก็คือดูแลทำความสะอาดง่าย
ดูแลทำความสะอาดง่ายด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราดู
นี่ เห็นไหมพี่ว่าสภาพรถคือปี 15 รถสภาพ่ดีมากนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะนี่เป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ
ใช ใช่ สีดำเลยค่ะ
ตัวนี้มีที่วางกงวางแก้วนะเขาเก็บไว้แบบนี่เนาะ
ใช่สามารถดึงแล้วเก็บได้ไงเอาออกมาใช้งานน้องอ้อมพอใช้งานเสร็จแล้วก็สามารถเก็บเข้าไปได้เลยไม่เกะกะ
มีช่องเก็บของค่อนข้างที่จะแบบ เขาเอามาให้ค่อนข้างดีนี่มีที่เสียบด้วยเราค่อยๆไล่ขึ้นมา
ค่ะน้องอ้อม
มีที่วางของวางแก้วตรงนี้อีกนะ
ใช่ ตรงนี้ก็ยังมีนะน้องอ้อมนี่
ใช่มีที่เก็บ
ตรงนี้ก็ยังมีเก็บของเพิ่มเติมได้อีกนะคะ
ของมาค่อนข้าง ดูด้านหน้าก็เครื่องเล่น มาค่อนข้างครบ CD MP3 ตัวนี้นะคะมีทั้งแบบ
ใช่ค่ะ
ทัชสกรีนเนาะตัวนี้ทัชสกรีนเห็นไหมคะตัวทัชสกรีนหมดติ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 ดมีแล้ว
ได้ด้วย ได้ 2ระบบใช่ไหมคะคัน่นี้
ใช ถูกต้อง
น้องอ้อม ตัวกดปุ่มกดยังต้องอยู่น้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะยังไม่มีร่องรอยถลอกเลยนะคะสำหรับหน้าจ่อเนาะ
ใช พวงมาลัยก็เป็น multifunction ที่แบบว่าลูกค้าสามารถที่จะใช้โทรเข้าโทรออกได้นะคะสำหรับรถคันนี้เนาะดูด้านบนนิดนึงนะคะไม่ค่อยได้แพน
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ เพดานต้องบอกเลยว่า สะอาดเนาะน้องอ้อมนี่
สะอาดสะอ้านนะเห็นไหม
เพดาน
ยังไม่ค่อยมีอะไรหรอกเนี่ยมี
ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ
ของใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ
แพนมาด้านหลังก็ได้ค่ะด้านหลังก็เหมือนกันด้านหลังต้องบอกเลยว่าสะอาดนี่ขนาดว่ารถเข้าใหม่นะคะตัวเบาะน้องอ้อมตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำดูแลง่ายตัวเลยต้องบอกเลยสำหรับคันนี้อันนั้นสำหรับด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูแผนด้านหลังกันค่ะ
ใช่ ค่ะ แค่ด้านหลังกันเนาะ
ว่าด้านหลังมันกว้างไหม
ใช่แล้วค่ะ
ด้านหลังก็จะคล้ายๆกันค่ะกับด้านหน้าเลยแต่ว่าเรามาดูความกว้างกันว่ามันจะกว้างไหมอันนี้สำหรับด้านหลังเลยค่ะตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะเหมือนด้านหน้าเลย กว้างมากต้องบอกเลยสำหรับแถว 2 มีที่เท้าแขนด้วยค่ะ แต่ว่าไม่มีที่วางแก้วนะคะ ที่วางแก้วจะอยู่ข้างๆข้างประตู
ข้างๆประตูเนาะ
ใช่สำหรับคนแถว 2 ถ้าทานน้ำหรืออะไรก็แก้ววางข้างๆค่ะ ด้านหลังลำโพงมีด้านหลังด้วยเนาะสำหรับตัวนี้แอร์ก็จะมีตรงนี้ปรับระดับได้ค่ะ แล้วก็เรามาดูแถว 3 กันค่ะตากล้อง แถว 3 ก็กว้างนะคะ ต้องบอกเลยว่านั่งได้สบายอะค่ะ ไม่แคบค่ะน้องอ้อม
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ